ผู้ชมครับเกิดเหตุระทึกเป็นเพลิงไหม้เวทีที่เอาไว้ไลฟ์สดรวมถึงโกดังเก็บของของคณะหมอลำชื่อดังแม่นกน้อยอุไรพรซึ่งสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับ เพลิงลุกไหม้อย่างหนักนะครับบริเวณโกดังเก็บของที่ใช้ในการแสดงหมอลำของคณะแม่นกน้อยอุไรพรเสียงอีสานในจังหวัดอุดรธานี เพลิงลุกไหม้เนี่ยโหมอย่างหนักเลยครับแล้วจุดที่ไฟไหม้ห่างจากบ้านพักของแม่นกน้อยอุไรพรแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นสาเหตุเนี่ยพบว่านายศุภมิตรฉิมหลวงอายุหกสิบห้าปีเป็นน้องชายของสามีแม่นกน้อยถูกจ้างให้ไปเก็บขยะหลังงานแสดงแล้วปรากฏว่านายศุภมิตรเนี่ยจุดไฟเผากองขยะแล้วไฟลามครับไปติดกับหญ้าแห้งมันก็เลยลามไปอย่างรวดเร็วจนไปติดกับโกดังเก็บของและเวทีไลฟ์สด
ด้านตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีระบุบอกว่าตอนนี้ยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้ ต้องรอเจ้าของบ้านกลับมาก่อน ส่วนนายศุภมิตรถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะ กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายค่ะ
ช่วงนี้หลายจุดเนี่ยอากาศแห้งนะครับมีหญ้าแห้งเยอะระวังฟืนระวังไฟกันด้วย